คุณ เคยฆ่าคนไหม คุณเคยฆ่ามาแล้วกี่คน คุณเคยถาม เรื่องเด็กที่ชื่อกมล เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้น
กมล
หยุดฉันบอกให้แกหยุด อยากโดนหนักกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เจอของดีแล้ว เผื่อแกเอาไปใช้อะไรได้
พูดกับกล้องซะนะสิ ว่าแกจะไม่สร้างปัญหาอีก แกจะได้เก็บเอาไว้ เปิดให้แกดู พูด พูด
หนูจะไม่สร้างปัญหาอีก หนูจะไม่สร้างปัญหาอีก แม่แม่ทำน้อง
แกก็เหมือนกันยายนันอยากโดนอีกใช่ไหมอยากโดนหนักกว่านี้ใช่ไหมฮะ มานี่
พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยหนูด้วย
พ่อเรื่องของพวกแกเนี่ยทิ้งพวกแกไปตั้งแต่เด็กแล้วแหกปากทำไมฮะ พูดใส่กล้องไว้ว่าแกจะไม่สร้างปัญหาอีกพูด
นาลีขอโทษนาลีจะไม่สร้างปัญหาอีก นาก็จะไม่สร้างปัญหาอีกแล้ว ขอโทษแม่นาลีขอโทษ
จำใส่กระโหลกของแกสองคนไว้ให้ดี ถ้าแกสร้างปัญหาอีกฉันจะไม่เอาแกไว้แน่ ลูกเวร
อยากให้แม่หยุดทำร้ายไหม งั้นพูดออกมา ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่ชื่อกมล
พวกมันยุ่งไม่เข้าเรื่อง พอมัน เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น
เขาเห็นอะไร
มันกับแม่มันก็วุ่นวาย มันถึงต้องตายแบบหมาข้างถนน
มีใครรู้เรื่องนี้อีกบ้าง
อีแก่ที่ชื่อสำเภา แล้วก็ไอ้ชยุทธ มันรู้
รู้อะไร
ไอ้ชยุทธ มันเอาคลิปมาแบล็กเมล แล้วมันก็ต่อรอง พวกเราต้องให้งานให้เงินมัน และไอ้ชยุทธมันก็ป่วย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
คลิปอะไร
คลิปที่พ่อเด็กนั้นมันตายไง
คลิปอยู่ไหน
ไม่รู้ ทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว ไม่มีแล้ว
มีใครมีหลักฐานอีกบ้าง
ไม่มีแล้ว
ไม่จริง
ไม่มีแล้ว
ไม่จริง
ไม่มีแล้ว
ไม่จริง ออกไป ออกไปบอกว่า หลักฐานอยู่ไหน กูรู้ว่ามึงมี เอาหลักฐานมาให้กู หลักฐานของกูอยู่ไหน มึงบอกกูมาเลยดิ มึงบอกกูมา กูบอกให้มึงกูมา มึงบอกมา กูบอกให้มึงมาไง กูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหนบอกมา
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย